ผมเชื่อได้ว่าความปวดหัวของ Wi-Fi ภายในบ้านเนี่ยน่าจะมีแบบไม่รู้จบไม่รู้สิ้นกันใช่ไหมว่าทำไมแบบเฮ้ยผู้ให้บริการโทรมาให้เราอัพเพิ่มความเร็วแต่พอเวลาเราใช้งานจริงเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันก็ยังอืดอยู่อินเทอร์เน็ตมันก็ยังช้าอยู่นะครับโดยเฉพาะการใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือหรือว่าพวกแท็บเล็ตที่มันเป็นการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi แต่เวลาที่เราใช้งานกับคอมอะสายแลนมันก็แรงมันก็เร็วดีจริงๆนะครับผมเอาตรงๆเลยปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตแพ็กเกจที่เราจะต้องไปจ่ายเงินรายเดือนทิ้งครับมันอยู่ที่พวกเราเตอร์พวกนี้นี่แหละครับและคุณรู้หรือเปล่าครับว่าเราเตอร์ในบ้านที่คุณใช้งานอยู่เนี่ยอาจจะเป็น Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 หรือว่า Wi-Fi 6 แต่ในปี 2025 เนี่ยเขามีมาตรฐานที่เรียกว่าตอนนี้กำลังเติบโตอย่างมากนะครับนั่นก็คือมาตรฐานของตัว Wi-Fi 7 ดังนั้นวันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเทคโนโลยี Wi-Fi 7 ที่ทำให้การเชื่อมต่อของสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยราบรื่นมากกว่าเดิม ยิ่งใครบ้านใหญ่ๆ ยิ่งใครแบบว่าเฮ้ยเจอปัญหาแบบเดี๋ยวสัญญาณ drop เดี๋ยวสัญญาณหายเดี๋ยวสัญญาณตัดเนี่ยอัปเกรดมาเป็น Wi-Fi 7 มันดีกว่า Wi-Fi รุ่นเก่าเยอะเพราะอะไรมาดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับระบบ Network อีกแล้วนะครับ เป็นระบบที่เรียกได้ว่ามันคืออะไรเราก็ไม่รู้ แต่ว่าเราใช้งานกันทุกวันนะครับ นั่นก็คือตัวเทคโนโลยีของตัว Wi-Fi นั่นเองนะครับ เอาจริงๆผมขอย้อนอดีตการกันไปก่อนนะครับ Wi-Fi ที่ทุกวันนี้เพื่อนๆใช้งานกันอยู่เนี่ย น่าจะเป็นตัว Wi-Fi 5 กันนะครับ Wi-Fi 5 คืออะไร มันก็คือเทคโนโลยีที่มันมีคลื่นความถี่ที่เป็นสัญญาณ 2.4 กิกะเฮิรตซ์แล้วก็คลื่นความถี่ที่มีสัญญาณแบบ 5 กิกะเฮิรตซ์นะครับ จนมาถึงในช่วงหนึ่งนะครับเขาก็อัปเกรดมาเป็น Wi-Fi 6 นะครับ ซึ่งตัว Wi-Fi 6 เนี่ยเขาก็จะเพิ่มในเรื่องของคลื่นความถี่เพิ่มในเรื่องของตัวคลื่น bandwidth ให้มันกว้างมากขึ้นให้มันใช้งานได้ดีมากกว่าเดิมนะครับผมแน่นอนคนเรามันไม่มีอะไรที่มันไม่เพียงพอนะครับเขาก็ได้เพิ่มมาตรฐานใหม่ขึ้นมานะครับนั่นก็คือ Wi-Fi 6E นะครับ Wi-Fi 6E เนี่ยจะมีความแตกต่างกับ Wi-Fi 6 กับ Wi-Fi 5 อย่างมากนะครับเพราะว่าเขาจะมีคลื่นสัญญาณอยู่1คลื่นครับที่เรียกว่าสัญญาณ6กิกครับอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเปิดตัวมาครั้งแรกพร้อมกับตัว Wi-Fi 6E เลยนะครับแต่แน่นอนเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเริ่มงงแล้วเอ๊ะ Wi-Fi 6 ไม่เท่ากับคลื่น6กิกหรอ ถูกต้องครับ Wi-Fi 6 นะครับเขาจะเป็นเทคโนโลยี 2.4 กับ 5G กิกะเฮิรตซ์อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัว Wi-Fi 6E เนี่ยเขาจะมีมาตรฐานใหม่ออกมาครับ นั่นก็คือคลื่นความเร็ว6กิกนะครับคลื่นตัวนี้เนี่ยข้อดีก็คือสามารถรับส่ง bandwidth ที่กว้างมากกว่าสูงมากกว่า ได้รวดเร็วมากกว่า แต่ข้อด้อยก็คือมันส่งได้ไม่ไกลนั่นเองครับ อ้าว อย่างนี้ทำอย่างไร หลาย ๆ คนก็น่าจะเห็นกันนะครับว่าอุปกรณ์ IoT ภายในบ้านเราเนี่ยเขายังต้องการ request คลื่นที่เป็นความถี่ 2.4 อยู่ เพราะว่ามันส่งได้ไกลแต่ bandwidth ไม่สูง คลื่น5กิกเนี่ยส่งได้กลางๆ ความเร็วกลางๆ คลื่น6กิกเนี่ยส่งได้รวดเร็วมาก แต่ว่าความไกลเนี่ยค่อนข้างต่ำมากๆนะครับเขาก็เลยผุดเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาครับ ชื่อว่า Wi-Fi 7 ครับ ไอตัว Wi-Fi 7 ตัวนี้แหละครับ คือเป็นเทคโนโลยี game change เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าเทคโนโลยี Wi-Fi 7 เนี่ยความจริงที่เขามีขึ้นมาก็คือเทคโนโลยี MLO ครับ MLO ไม่เท่ากับเทคโนโลยี Wi-Fi 6 กิกนะครับ เอ้า อะไรกันครับเนี่ยพี่ ผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน มันจะมีศัพท์ทาง marketing แล้วก็จะมีในเรื่องของเขาเรียกว่า เฮ้ย เขาไม่ได้มาเป็นมาตรฐานนะ Wi-Fi 7 เนี่ยกำหนดไว้ว่าจะต้องมีเทคโนโลยี MLO แต่ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องมีคลื่นความถี่6 กิกะเฮิรตซ์อุ้ยเริ่มงงกันแล้วใช่ไหมครับ ผมบอกอย่างนี้ครับ ถ้าสมมติเราเตอร์ตัวไหนที่เป็นตัว Wi-Fi 6E เนี่ยเขาจะมีคลื่นนะครับที่เป็นตัว6 GHz ส่วน router Wi-Fi 7 เนี่ยเขาไม่ได้การันตีว่าจะต้องมีคลื่น6 GHz ครับ แต่เขาต้องการันตีว่ามีเทคโนโลยี MLO ทีนี้ผมขอมาอธิบายในส่วนของตัว MLO ก่อนมันคืออะไรนะครับ ชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยก็คือ Multi Link Operation นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ ถ้าสมมุติเราลองย้อนไปในสมัยก่อนนะเวลาที่เราต่อคลื่น Wi-Fi ครับ มันก็จะมีคลื่นสัญญาณที่เขียนว่า 2.4 หรือ 5G ใช่ไหมครับ แน่นอนเวลาที่อยู่ไกลปุ๊บสัญญาณมือถือของเรา มันจะต้องตัดขาดไปช่วงหนึ่งแล้วก็ย้ายไปเกาะในส่วนของตัวสัญญาณ 2.4 นะครับทำให้เวลาที่เราใช้งานโทรศัพท์ช่วงคาบเกี่ยวที่สัญญาณระหว่าง 2.4 กับ5 GHz นะครับ มันจะมีช่วง gap ที่แบบเน็ตหลุดเน็ตค้างเน็ตช้านะทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยมันไม่ลื่นไหลนะครับ แน่นอนบางคนก็บอกว่า
เฮ้ยที่บ้านผมมันก็มีเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าเชื่อมต่อตัวเดียวแล้วเดี๋ยวมันก็ไปเลือก 2.4 กับ 5G เองไม่ใช่เหรอ
ผมก็ต้องบอกตรงๆครับ ใช่ครับ มันมีเทคโนโลยีตัวนั้นครับ แต่เวลาเราใช้งานจริงเนี่ยมันจะมีช่วงจังหวะรอยต่อครับที่เราเชื่อมสัญญาณอันเดิมก็จริง แต่ว่ามันจะสลับเทคโนโลยีไปสลับเทคโนโลยีมานะครับ ตรงเนี้ยเทคโนโลยี Wi-Fi 7 ครับเขามาอุดช่องว่างครับเขาบอกว่าเฮ้ย แล้วลือจะไปเปลี่ยนทำไมสับไปสับมาสับมาสับไปลือก็ต่อมันไปเลยสิ2สัญญาณพร้อมกันถูกต้องครับ MLO เขาจะใช้ในการเชื่อมต่อที่เป็นแบบเชื่อมต่อ 2.4 5G หรือถ้าเราเตอร์ตัวนั้นมี 6G ด้วยเขาก็เชื่อมมันไปเลยทั้ง 3 สัญญาณนะครับเขาก็จะมีการรับส่งทั้งหมด 3 คลื่นด้วยกันนะครับทำให้เวลาที่เราใช้งานเนี่ยสมมติเราอยู่ใกล้เราเตอร์โอ้ว้าวอินเทอร์เน็ตแรงจังเลย ตอนนี้กำลังส่งผ่านคลื่น 2.4 ผ่านคลื่น5 กิกผ่านคลื่น6 กิกใช้งานได้ดีมาก แต่พอเวลาเราเดินออกไปจากห้องปุ๊บสัญญาณ 6G หลุดเป็นไรครับ ไม่เป็นอะไรครับ เพราะว่าท่อในการส่งข้อมูลเนี่ยมันยังส่งได้อยู่ครับ แต่ว่าท่อ6กิกเนี่ยมันจะหลุดออกไปครับ เหลือแค่ท่อที่เป็น5กิกกับ 2.4 เราจะรู้สึกว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะไม่มีขาด มันจะไม่มีสะดุดเป็นช่วงนะครับ มันยังสามารถใช้งานต่อได้ smooth แต่สิ่งที่เราจะเจอก็คือความเร็ว speed มันจะ drop ลงครับ จากเมื่อก่อนวิ่งข้างเราเตอร์เนี่ยได้ถึง2กิกอาจจะเหลือประมาณ 1.6 กิกหรือว่า1กิกเท่านั้น แต่พอเวลาเราเดินห่างเข้าไปอีกเข้าไปห้องน้ำหรือห้องครัวจุดปราบเซียนภายในบ้านเนี่ยสัญญาณครับ5กิกไปไม่ถึงแล้วเหลืออยู่แค่ 2.4 ครับ ตรงนี้เนี่ยแหละครับ มันก็เลยทำให้เราสามารถใช้งานได้แบบไร้รอยต่อ เพราะว่ามันเชื่อมต่อในการส่งข้อมูลตลอดเวลา เพียงแค่เวลาที่เราไปอยู่ระยะไกลขึ้น ท่อจากเลน 8 ถนนเหลือ 1 เลน 2 เลน แต่พออยู่ระยะใกล้เข้ามาปุ๊บกลายเป็น 4-5 เลน พอมันอยู่ใกล้เราเตอร์ปุ๊บมาเป็น 8 เลน มันไม่เหมือนกับการสับรางของรถไฟครับที่แบบว่าเราวิ่งเลนเดียว แล้วก็สับรางไป 4 เลน แล้วก็สับรางมา 8 เลน แล้วก็สับรางเหลือเลนเดียว มันจะมีช่วงจังหวะที่มันจะต้องสูญเสียการเชื่อมต่อ แต่เทคโนโลยี MLO เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ มันสามารถเชื่อมต่อไปได้ลื่นๆในตลอดเวลาในการใช้งาน ซึ่งตัวนี้นะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นิดนึงนะครับว่าเราเตอร์แต่ละตัวที่เป็น Wi-Fi 7 ไม่ได้หมายความว่าจะมีคลื่นสัญญาณ6กิกอย่างเช่นเราเตอร์ตอนนี้ที่ผมวางไว้อยู่นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่นเล็กสุดนะครับก็คือเจ้าตัว RT Series ราคาไม่ได้แพงครับ 3,000 กว่าบาท ตัวนี้มีเทคโนโลยี MLO ก็เลยนับว่าเป็น Wi-Fi 7 แต่ว่าคลื่นในการปล่อยออกมาเนี่ยเขาจะมีแค่คลื่น 2.4 กับคลื่น5 GHz เท่านั้นนะครับแต่ถ้าสมมุติเราลองขยับ step มาตัวนี้จะเป็นตระกูล ZenWiFi นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่หน่อยก็จะเป็นตัว BQ16 นะครับตัวนี้เขาจะมีทั้งหมด 3 คลื่นสัญญาณด้วยกันครับก็จะเป็น 2.4 กิก5กิกแล้วก็6กิกนะครับอย่างเราเตอร์ Gaming ถ้าสมมุติเป็นระดับ top อย่างตัวนี้นะครับอย่างตัว BE98 ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมด 3 คลื่นนะครับถ้าสมมุติเราลองดูที่ด้านหน้าของตัวนี้เขาจะมีเขียนไว้เลยครับว่ามี 2.4 มี5กิกมี5กิกมี 6 อันนี้คือเขามีเสาสัญญาณเยอะมากนะครับก็เอาไว้เหมือนกับการเชื่อมต่อแบ่งการเชื่อมต่ออะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย ซึ่งพวกนี้มันก็เป็นการแบ่งแยกประเภทยิบย่อยของการทำการตลาด ดังนั้น ก่อนที่เราอยากจะซื้อ router Wi-Fi 7 มาอัปเกรดภายในบ้าน เราจะต้องตอบโจทย์ตัวเองก่อนว่าโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยรองรับ Wi-Fi 7 หรือยัง อุปกรณ์ที่เราใช้งานเนี่ยรองรับ Wi-Fi 7 หรือยัง อย่างวันนี้ผมจะมีโน้ตบุ๊กอยู่ 1 เครื่องนะครับที่รองรับ Wi-Fi 7 เต็มรูปแบบ ผมจะมีโทรศัพท์มือถืออีก 1 เครื่องนะครับที่รองรับ Wi-Fi 7 เต็มรูปแบบ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ดูกันนะครับแต่ก่อนที่จะไป test ผมขอพามาดูตรงนี้นิดนึงครับฮึบนี่ผมหยิบตัวนี้มาให้ดูครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว RTBE 92U นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ส่วนตัวนี้เริ่มต้นนะครับ 3,000 กว่าบาทนะครับผมเป็น BE 50 นะครับ ตัวนี้จะมีแค่ 2 คลื่น5กิกกับ 2.4 นะครับ ส่วนตัวนี้ครับที่เป็นตัวราคาหมื่นกว่าบาทนะครับ จะมีเนี่ยถ้าสมมุติเราลองมาดูข้างกล่องนะครับเขาจะมีเขียนไว้เลยครับว่ามีคลื่นสัญญาณความเร็วที่6กิก มันก็จะได้ความเร็วที่สูงมากยิ่งขึ้น ทีนี้เราจะแยกประเภทยังไงอ่ะผมขอหากล่องก่อนชเวฟชเวฟกล่องมีเยอะเหลือเกินนะครับ เราดูง่ายๆเลยครับ ความเร็ว bandwidth ของตัวหน้ากล่องครับ ตัวนี้เขียน BE 3006 ตัวนี้เขียน BE 9007 นะครับ เราจะเห็นเลยว่าความเร็วมันแตกต่างกันเยอะมาก และตัวนี้เป็น Dual Band ตัวนี้เป็น Tri Band นะครับ ก็จะมีเสาสัญญาณการเชื่อมต่ออะไรต่างๆ ที่เยอะมากยิ่งขึ้น ดังนั้น คุณจะต้องดูตรงนี้ด้วย ถ้างบคุณไม่พอการที่เปลี่ยนมาใช้ Wi-Fi 7 นะครับ ข้อดีคือเวลาที่มันสลับคลื่นสัญญาณหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะหายไปครับ มันจะใช้เทคโนโลยี MLO ทำให้เราใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ราบรื่นไร้รอยต่อ ผมใช้คำพูดนี้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อมาถ้าสมมติบ้านเราใหญ่มากๆทำอย่างไรดี จริงๆ เดี๋ยวนี้เขาจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Mesh Wi-Fi นะครับ เราซื้อมาปุ๊บเนี่ย อย่างพวกตระกูล ZenWiFi ก็จะเป็นเน้นในเรื่องของตัว Mesh นะครับ ใช้ 1 ตัวไว้ที่ชั้น 1 ใช้ตัวที่ 2 ไว้ที่ชั้น 2 เราจะใช้การเชื่อมต่อผ่านสายแลนเพื่อให้ทั้ง 2 ตัวความเร็ว speed ดีเหมือนกันทั้งคู่ก็สามารถทำได้ หรือเราจะ 1 ตัวเสียบสายแลนเสียบปลั๊กและอีก 1 ตัวเราไม่ได้เสียบสายแลนเราเสียบแค่ปลั๊กอย่างเดียว เพื่อไปตั้งตรงจุดบริเวณที่มันรับสัญญาณได้แรงอยู่ และตรงนี้มันจะช่วยกระจายความแรงสัญญาณอินเทอร์เน็ตชั้น 2 ได้นะครับ เช่น ชั้น 1 อยู่ตรงนี้ ชั้น 2 ตรงนี้คุณวางตั้งกันเลย ให้มันส่งหากันได้นะครับ อย่าไปวางเยื้องอะไรไกลมาก มันก็จะสามารถทำให้ได้แรงมากยิ่งขึ้น ดังนั้น วันนี้ผมจะมาลอง test กันให้ดูครับว่า Wi-Fi 7 ข้อดีมันคืออย่างไร และการทำ Mesh Wi-Fi บน Wi-Fi 7 เนี่ยมันได้เปรียบกว่า Wi-Fi 6 กับ 6E เยอะมากๆนะครับ เพราะว่ามีในส่วนของตัวเทคโนโลยี MLO นะครับ ก็ส่วนตัวนี้ผมขอข้ามมันไปแล้วกัน ตัวนี้มันเป็นสำหรับสายโหดคนที่ต้องการ gaming จ๋าๆนะครับ มันก็จะมีตัว TUF Series กับตัว ROG นะครับ อย่างตัว ROG ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวขั้นสุดนะครับที่ต้องการแบบความแรงความเร็ว bandwidth ที่มันสูงมากๆ เพราะตัวนี้ความเร็ว BE ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 25,000 เลย มันเร็วมากๆนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะลองไป setup ให้ดูกัน ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่า setup AP Router Wi-Fi เดี๋ยวนี้ง่ายมากใช้แค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว Easy Setup โคตร easy เป็นยังไง ไปลองดูกันครับ อ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาลอง setup Wi-Fi 7 แล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูนะครับ โดยเฉพาะเทคโนโลยีตัว Mesh Wi-Fi สักหนึ่งรุ่นของ ASUS ละกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ZenWiFi นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะ วิธีการ setup เดี๋ยวนี้ง่าย มันจะมีพวก QR code เนี้ยอยู่ด้านหน้านะครับ เราก็แค่เอากล้องโทรศัพท์มือถือส่องไปปุ๊บ มันก็จะมีบอก พอเรากดเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้ทำการเข้า App Store นะครับ แล้วก็จะมีตัวแอป ASUS Router นะครับ ซึ่งแอปตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมก็มีใช้งาน Router ASUS อยู่นะครับ พอกดเข้ามาปั๊บ ก็จะมีหน้าตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกดอนุญาตนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างอะไรต่างๆ ให้สุดนะครับผม แล้วเราก็กดตกลงไปนะครับผมตรงนี้เราก็จะเจอกับตัวเราเตอร์ที่ถ้าสมมติเรามีใช้งานอยู่ก็จะมีตัวอื่นนะครับ ทีนี้เราจะมาลอง add ตัวใหม่กันดู ซึ่งตรงนี้วิธีการเพิ่มนะครับให้เราทำการกดเครื่องหมายบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก setup เครือข่ายใหม่ครับ แล้วก็ปาตรง Series ASUS ZenWiFi นะครับ เลือกตามรุ่นของเรานะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติลองพลิกดูด้านใต้เราเตอร์นะครับ ก็จะเป็นตัว BQ16 นะครับ แล้วพอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะมีให้เลือกครับ เป็นรหัส QR หรือว่าการเชื่อม Wi-Fi ด้วยตนเองอ่ะผมขอเป็น QR code ละกันนะครับ มันก็จะมีตัว QR อยู่ด้านใต้ตรงนี้ก็ส่องเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดเข้าร่วม อันนี้คือแบบง่ายค่อนข้างสะดวกนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งผมบอกแล้วว่ายุคนี้การ setup อินเทอร์เน็ตมันไม่ได้ยากเหมือนแต่ก่อนที่ต้องเข้าไปหน้า IP address นะครับ เราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเนี่ยในการ setup ได้เลยนะครับอ่ะรอสักครู่หนึ่งนะครับพอรอสักพักหนึ่งเสร็จปุ๊บนะครับเขาจะมีเด้งขึ้นมาต่อครับคู่มือการ setup นะครับเราก็กดถัดไปเลยนะครับเขาบอกว่าให้เอาอีกหนึ่งตัวเนี่ยไปวางห่างทิ้งเอาไว้นะครับประมาณ 1-3 เมตร เพื่อเป็นการจับคู่ในส่วนของตัว Mesh Wi-Fi นะครับผมจะเอาเราเตอร์ตัวนี้ย้ายไปตั้งอีกที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาลองเสียบปลั๊กแล้วเดี๋ยวเรามาลอง test ดูว่าความเร็วทั้ง 2 ห้องเนี่ยเป็นอย่างไรแบบมีเสียบกับไม่มีเสียบครับ อันนี้ผมก็จะมาวางห่างจากตัวเราเตอร์หลักประมาณ 2-3 เมตรนะครับ แล้วก็อยู่คนละห้องด้วยเพื่อที่จะให้มันพูดคุยสัญญาณได้ แล้วเดี๋ยวเรากลับไป setup กันต่อครับ หลังจากนั้นนะครับมาทำการกดถัดไปครับผม แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้มันกำลังเหมือนกับเช็คนู่นนี่นั่นอยู่นะครับ เราก็กดถัดไปเลย เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยไฟ node มันกำลังมีขึ้นอะไรต่างๆไหมเราก็ลองดูไฟสถานะนะครับ กดถัดไปครับ แล้วก็การ set up ระบบตรงนี้เริ่มต้นการใช้งานครับเขาจะทำการตรวจจับสถานะการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ดังนั้นเราเตอร์หลักเราจะต้องเสียบสายแลนเอาไว้นะครับ จะทำเป็น Bridge Mode หรือจะทำเป็น AP Mode ก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะลองให้ตัวนี้กลายเป็น AP Mode นะครับ เพื่อที่เราได้ลอง test สัญญาณว่าถ้าเกิดเราใช้งานแบบ Wi-Fi 7 ผ่านตัว AP Mode ที่ดึงสัญญาณจากเน็ตในบ้านเราเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนเรามาลองดูกันนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเชื่อมต่อเราเตอร์นะครับผมกดถัดไปต่อนะครับ ตั้งค่า node ไปครับ ลองไมค์ปึ้มตรวจจับสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ หลังจากตรงนี้นะครับเขาได้มีการถามนะว่าเราต้องการมีตั้งค่าพิเศษของจาก ISP ไหมอันนี้ผมไม่มีก็กดถัดไปนะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อ Wi-Fi ของเราได้เลยนะครับผมจะตั้งเป็น ASUS Extreme IT แล้วกันนะครับ แล้วก็รหัสเครือข่ายอันนี้แล้วแต่เราตั้งเลย ตั้งค่าเสร็จปุ๊บกดถัดไปครับ แล้วตัวนี้เขาจะมีตั้งเครือข่าย Wi-Fi พิเศษก็คือ 2.4G นั่นแหละ เอาไว้สำหรับเชื่อมอุปกรณ์ IoT ต่างๆ คุณอยากจะตั้งแยกหรืออะไรต่างๆ ก็ได้หมดนะครับ ผมกดถัดไปเลยตรงนี้ แล้วก็ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่าน อันนี้ก็ล็อกอินได้นะครับผมว่าเราจะใช้งานเป็นแบบใดนะครับ แล้วตรงนี้ก็รอครับ ตอนนี้เราเตอร์เขาก็กำลัง set up อยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูว่า Wi-Fi 7 ที่ผมบอกมันดีนักดีหนาเนี่ยมันดีอย่างไรมาดูกันตอนนี้ก็ set up เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มันก็จะมีแบบเด้งขึ้นมาให้อัปเดตเฟิร์มแวร์กดยืนยันข้อตกลงแล้วก็ให้กด next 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 ไปนะครับ มันก็อัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ตรงนี้จะมีใจความสำคัญนิดนึง ถ้าสมมุติคุณซื้อเราเตอร์ Wi-Fi 7 มาครับ ฟังก์ชัน Wi-Fi 7 เขาจะยังไม่เปิดให้นะครับ เราจะต้องไปตั้งค่าเปิดเอง นั่นก็คือฟังก์ชัน MLO หลายๆคนเนี่ยซื้อ Wi-Fi 7 มาแต่ว่าไม่ได้เปิดฟังก์ชันนี้ เท่ากับว่าเราเตอร์เนี่ยไม่ได้ใช้งานฟังก์ชันของตัว MLO เลยนะครับ วิธีการเปิดครับ เข้าไปที่การตั้งค่าครับ พอเข้ามาการตั้งค่าตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีคำว่า MLO นะครับผมตรงนี้ตัว Client ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการเปิดครับ พอทำการเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีตรงช่องคำว่า Wi-Fi คลื่นสัญญาณตรงนี้นะครับ ที่แบบว่าให้เราเลือกว่าเวลาใช้ MLO เนี่ยให้มันเชื่อมต่อที่ช่องสัญญาณไหนบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ให้เขาเชื่อมต่อทุกช่องไปเลยนะครับ ก็เอาทั้ง6กิก5กิก2 5กิก1 2.4 เอาให้มันครบๆไปนะครับ ทีนี้พอเราตั้งค่าเปิดอะไรต่างๆ เสร็จปุ๊บเนี่ยให้กดนำไปใช้นะครับ พอนำไปใช้ตัวเราเตอร์เนี่ยเขาจะมีการ restart สักครู่หนึ่งนะครับ พอ restart เสร็จปุ๊บให้เรามาดูที่หน้า home เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงอุปกรณ์ครับ ทีเนี้ยผมมีโทรศัพท์มือถือทั้งหมด 2 เครื่องด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว iPhone 17 Pro Max เป็น Wi-Fi 7 รองรับฟังก์ชัน MLO นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโทรศัพท์มือถือตัว X300 นะครับผมก็รองรับฟังก์ชัน MLO นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าอุปกรณ์ไหนรองรับ เราจะต้องไปดูก่อนว่าตัวนั้นรองรับ Wi-Fi 7 หรือเปล่า ถ้าสมมุติรองรับ Wi-Fi 7 ถ้ามาดูที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับ เราจะเช็คได้เลยครับว่าอะไรที่มาเกาะสัญญาณตอนนี้แล้วมีคำว่า MLO บ้าง หมายความว่าเครื่องนั้นเนี่ยรองรับ Wi-Fi 7 นะครับ ทีนี้พอเกาะเสร็จปุ๊บ ความแรงมันจะแรงขนาดไหน ผมจะมาลอง test speed ให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้คืออยู่ข้างๆเราเตอร์กันก่อนนะครับ ลอง test speed ดูเขาจะดึง bandwidth ได้แบบว่าเต็มมาก อย่างอินเทอร์เน็ตในบ้านผมเนี่ยอยู่ที่ความเร็ว 2,000 เมกนะครับ ตอนนี้ก็ดึงมาที่ 1,400 กว่า 1,414 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ในออฟฟิศผมจะมีการใช้งานอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆไปด้วยดังนั้น speed มันก็จะมีแกว่งๆไป แต่ว่าผมลองเช็ค test แล้วมันจะอยู่ที่ช่วงประมาณ 1,400 จนถึง 1,900 ด้วยกันนะครับผมลอง test อีกรอบหนึ่งดูนะครับ ลองดูกันได้ ปึ๊บนี่ รอบนี้ก็ยังอยู่ที่ประมาณ 1,400 กว่าๆนะครับ อันนี้คือ iPhone 17 Pro Max ครับ ทีนี้เราลองมาดูในส่วนตัวฝั่ง Android กันบ้างดีกว่านะครับ พวกนี้ก็จะมีการรับคลื่นสัญญาณอะไรต่างๆที่ดีกว่า ตรงนี้เราต้องดูอุปกรณ์อีกว่ารองรับเป็น Dual Band หรือ Tri Band นะครับ ถ้าสมมติ Tri Band ก็จะได้ความเร็วในการเชื่อมต่อที่สูงกว่า ผมขอลองตัวโทรศัพท์มือถือตัว X300 Pro ตัวนี้นะครับที่เป็นของ vivo นะครับ ลองดู speed ครับ 1,600 ครับ 1,700 ถึงไหมนี่ 1,700 กว่าครับ speed มันเร็วมากนะครับ speed มันเร็วมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ key หัวใจสำคัญครับ key หัวใจสำคัญสำหรับตัวฟังก์ชัน MLO ของ Wi-Fi 7 คือการทำ Mesh Wi-Fi แล้วเดินไปจุดต่างๆ แล้วอินเทอร์เน็ตมันไม่สะดุดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองย้ายไปอีกจุดหนึ่งที่มีเราเตอร์ Mesh Wi-Fi ต่อแบบไม่ได้เชื่อมต่อสายแลนไปดูกันครับ ตรงนี้ผมออกจากห้องหลักมาเรียบร้อยนะครับ มาอยู่ห้องตรงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยอยู่กับเราเตอร์ตัวนี้ที่ไม่ได้มีสายแลนนะครับ ไอตัวเนี้ยมันคุยกับตัวเราเตอร์หลักอยู่โดยการเชื่อมต่อเหมือนคลื่น Wi-Fi ผ่านเทคโนโลยี MLO นะครับ แล้วผมก็มาลองเช็คดูนะครับผ่านตัวจอโทรศัพท์มือถือ เราจะเห็นว่าตัวนี้ถ้าเราดูสัญลักษณ์นะครับเราเตอร์หลักที่เสียบสายแลนไม่มี Wi-Fi ไปเกาะแล้วนะครับ ทั้ง iPhone ของผมนะครับ ทั้งตัว X300 ของผมเนี่ยย้ายมาเกาะเชื่อมต่อที่ตัว ZenWiFi เรียบร้อยนะครับผมดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูว่าถ้า test ที่ความเร็วตัวนี้ มันจะได้เท่าไหร่กันนะครับผมก็มีโทรศัพท์มือถือมาตรงนี้เรียบร้อยเราจะมาลองดูกันนะครับ ป้าบ นี่ครับวิ่งอยู่ที่ 1,200 กว่า 1,300 นะครับแล้วเราจะสามารถจับสัญญาณ Wi-Fi ได้แรงมากๆซึ่งตรงนี้ผมบอกก่อนว่ามันอาจจะยังดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลถูกไหมเพราะมันห่างกันแค่ 1-3 เมตรแต่การใช้งานจริงๆอะครับเราควรจะต้องเอาตัวนี้ไว้ชั้น 2 แล้วเอาตัวหลักไว้ชั้น 1 เดี๋ยวเรามา set up กันครับ อ่ะแล้วตอนนี้นะครับผมก็ย้ายเราเตอร์อีกหนึ่งตัวที่ไม่ได้เสียบสายแลนนะครับขึ้นมาที่ชั้น 2 แทนนะครับเพื่อให้ตัวนี้ที่มันมีภาครับภาคส่งดีๆให้มันคุยกับตัวข้างล่างเราเห็นว่าตัวนี้มันไม่ได้เชื่อมต่อสายแลนใช่ไหมครับแล้วเราก็จะมาลอง test speed อินเทอร์เน็ตกันดูซึ่งผมบอกเลยนะว่าปกติถ้าคุณใช้เราเตอร์วางที่ชั้น 1 ขึ้นมาที่ชั้น2เนี่ย speed จะ drop เยอะมากเรียกว่าเหลืออยู่แค่ประมาณ 20-30% แต่เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูครับผมจะลองใช้ iPhone ของผมดูก่อนนะครับลองดู speed ครับ อันนี้คือตำแหน่งชั้น 2 นะครับ โอ้โห วิ่งกันแบบแรงมากนะครับ 800 ก็คือความเร็วอาจจะหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผมด้วยเทคโนโลยีตัว Mesh Wi-Fi แต่ผมมองว่ามันก็ดีมากๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูตัวนี้กันดีกว่านะครับผมอ่ะอันนี้เป็นตัวเครื่อง vivo x 300นะครับ เราจะมาลอง test กันดูมาครับ ตัวนี้คิดว่าน่าจะได้ speed ที่เร็วกว่า iPhone โอ้โห1,400 1,400 1,300 1,400กว่านะครับ เนี่ยได้ speed ที่เร็วแล้วก็แรงมากแล้วผมรูดให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่าตอนนี้มันต่อที่ ASUS Extreme IT นะครับผม นี่นะ แล้วดูนะครับ ไม่ได้ต่อสายแลนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปอีกห้องหนึ่งแล้วกัน ให้ดูกันว่าถ้าเกิดแบบเรามาใช้งานชั้น 2 เรามีเราเตอร์วางไว้ที่ห้องโถง 1 ตัว ห้องด้านล่าง 1 ตัว แล้วเราเข้ามาใช้งานด้านบนอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มันจะแบบอินเทอร์เน็ตมันจะแบบ fulfill ดีกว่าแบบเราไม่ได้ใช้ฟังก์ชัน Mesh Wi-Fi แล้วก็ไม่ได้ใช้ตัว Wi-Fi 7 ไหมนะครับผมอ่ะผมจะมาลอง test ดูเพราะผมบอกเลยว่าเนี่ยคือความดีความงามของฟังก์ชัน Wi-Fi 7 สลับได้ทันทีเชื่อมต่อลิงก์ 2.4 5G อะไรต่างๆนะครับเนี่ยเข้ามาวิ่ง 900 900 กว่าเลยนะครับ นี่ชั้น 2 นะ เป็นไง เนี่ย อันนี้ผมจะพยายามทำแบบเดินแบบ walk ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเดินลงไปชั้นล่าง เอาแบบ real time เลยนะครับ ตอนนี้มันเชื่อมต่ออยู่ชั้น 2 ใช่ไหมผมเอามือถือเครื่องเดียวแล้วกัน ไม่ cut ไม่ตัดไม่จ้ำถ้าสมมุติใจนี่ฝากตัดต่อเร่ง speed พอนะครับ เราจะได้รู้กันว่า เฮ้ย มันสามารถสับใช้งานอะไรต่างๆ ได้แบบ real time จริง ๆ พอมัน detect เจอปุ๊บว่าตัวข้างบนสัญญาณมันลงมาไม่ถึง นี่นะครับ ตัวนี้ผมวางไว้ที่นี่นะ เนี่ยต่อสายแลนนะครับผม ตัวนี้คือตัวที่ต่อแลนนะครับ ตอนนี้มือถือมันก็จะจับแล้วครับว่า เฮ้ย เราเจอเราเตอร์ตัวนี้ใกล้กว่ามือถือนะ สัญญาณตัวนี้เข้มกว่านะ มันจะย้ายการเกาะมาที่เราเตอร์ตัวนี้ครับ แล้วเรามาลอง test กันดูครับ ผมยังคงให้ดูนะ ชื่อ ASUS Extreme IT เหมือนเดิมนะครับ ตัวล่างก็จะวิ่งแรงครับ1,700เนี่ย เห็นนะ เนี่ย นี่คือข้อดี ให้ดูอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวจะหาว่าฟลุกนะครับผมเรามาลองดูกัน อันนี้เดินขึ้น แล้วผมจะลองกด test แบบ real time นะครับ อันนี้อยู่ตรงบันไดนะ อันนี้เป็นช่วงรอยต่อนะครับ วิ่งพันกว่านะไม่รู้นะจะเป็นยังไงนะ ลองดูกันนะ ตอนนี้วิ่ง 800 กว่านะครับ นี่คือ Wi-Fi 7 ครับ ข้อดีคือตอนที่มันสับไปสับมาเนี่ยแหละครับ อ่ะ 890 นะครับผมเดี๋ยวผมมานั่งตรงนี้ ชเวฟตอนนี้เขาก็จะมีการเหมือนกระโดดมาเกาะสัญญาณที่เราเตอร์ตัวนี้แทนแล้วนะครับ ลอง test ใหม่ให้ดูอีกหนึ่งรอบครับ ฟืบ ผมลองเช็คดูก่อน ยังอยู่ ASUS Extreme IT เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้มี speed ที่ต่ำครับ มันเหมือนกับว่าเขากำลังย้ายสัญญาณเรียนรู้อยู่นะครับ เพื่อมาโดดตัวนี้เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง มาไหม 0.40 อัปโหลดขึ้น ผมว่าน่าจะ bug ในส่วนดาวน์โหลดลอง test ใหม่ดู ปุ๊บ นี่ อันนี้คือมาตัวบน นะครับ เนี่ยความเร็ว speed drop ไหม drop แต่ว่ามันจะใช้ได้แบบ รวดเร็วรวดเร็วรวดเร็วมากกว่านะครับ ทีนี้หลายคนก็จะคิดว่ามันมาเกาะสัญญาณตัวนี้จริงเหรอพี่ ไม่ใช่ว่ามันเกาะอยู่ตัวล่างจริงเหรอ เพราะว่าตัวนี้พี่ไม่ได้ใส่สายแลนผมจะไม่ cut นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ผมปิดเราเตอร์ตัวนี้ครับ ปึ้ง ผมถอดสายออกครับ ปึ้ง เท่ากับว่าตอนนี้โทรศัพท์มือถือของผม มันจะไปเกาะตัวล่างถูกต้องไหมครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ ASUS Extreme นะครับ ผมจะลองปิดแล้วลอง test ให้ดูอีกหนึ่งรอบ ตัวล่างขึ้นมาตัวบนถามว่าถึงไหม มันถึงแหละ แต่ speed มันจะ drop หายไปเยอะแน่นอนครับ เหลืออยู่ 500 ครับ จากตอนแรกพันกว่าครับ จากตอนแรกที่ตัวนี้เสียบปลั๊กอยู่1,200 1,300เหลือ 500 ยังชื่อเดิมอยู่นะ ASUS Extreme นะครับ เนี่ย ถ้าคุณไม่ต่อ mesh เนี่ยแหละครับ ที่ผมบอกว่า ข้อดีของ Wi-Fi 7 มันคืออะไร มันคือเป็นเทคโนโลยี MLO ที่เขาเชื่อมทั้ง 2.4 5G 6G แล้วตัวนี้คุยแบบ MLO กับตัวล่างๆได้ แล้วถ้าสมมติบ้านใครใหญ่เงี้ย อยากจะต้องมีชั้น 2 ชั้น 3 นะครับ คุณต่อ คุณใช้งานอินเทอร์เน็ตได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ตอนแรกขึ้นมา อันนี้คือถ้าคุณมีตัวเดียวได้แค่ 540 จาก 2,000 ด้านล่างเหลือ 540 แต่ถ้าสมมุติคุณต่อ mesh ไว้วิ่ง 1,200 1,300 แล้วตัว Wi-Fi 7 มันทำให้การใช้งานมันต่อเนื่อง ถามว่ามันจะมีสะดุดบ้างไหม มันมีอยู่แล้ว มันไม่ได้แบบลื่นราบเรียบ100%ขนาดนั้น อันนี้ผมก็บอกกันตรงๆนะ แต่ว่ามันดีกว่าตอนที่เป็นฟังก์ชันที่ไม่ใช่ตัว MLO อ่ะ มันจะดีกว่าเยอะมากๆนะ มันสลับไวกว่า มันฉลาดมากกว่า อันนี้ก็ลองดูแล้วกัน ลองพิจารณานะครับ เพราะว่าถ้าคุณอัปเกรดมาเป็น Wi-Fi 7 อุปกรณ์ device ที่คุณ test ทดสอบต้องรองรับด้วย ถ้าสมมติอุปกรณ์ที่คุณเอามา test ทดสอบหรืออุปกรณ์ที่คุณใช้งานไม่ได้รองรับ Wi-Fi 7 การอัปเกรดเราเตอร์เป็น Wi-Fi 7 จะไม่มีค่าใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ส่วนใครที่แบบว่าอยากลองอัปเกรดก็ลองดู Product ผลิตภัณฑ์ของ ASUS ก็ได้นะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ซีรีส์ Gaming ซีรีส์ใช้งาน ซีรีส์ราคาประหยัด RT ซีรีส์พวกเนี้ยมีเยอะแยะมากมายนะครับ แถมเขายังมีการรับประกันจากทาง ASUS ถึง 3 ปีเลยนะ แบบว่าเสียเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย เท่านั้นยังไม่พอครับ ถ้าคุณซื้อเราเตอร์ไม่ว่าจะเป็น ASUS หรือว่า ROG ที่ร่วมรายการเนี่ยเขามีบริการติดตั้งฟรีถึงบ้านนะครับ หมายความว่าเซ็ตไม่เป็นไม่ต้องปวดหัว เดี๋ยวเขาไปติดตั้งให้ครับ ก็ลองดูแล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนบ XCMT ขอตัวลาไปก่อนรอบหน้าอยากให้ผมมารีวิวอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ อีก รอติดตามชมแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ